หมอแนะสนับสนุนโดย ออ r ติซิน Advanced Formula อาหารเสริมลดน้ำหนักกำจัดไขมันส่วนเกิน รูปร่างสวยสุขภาพดีเป็นจริงได้ เปลี่ยนการลดน้ำหนักให้เป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ
คุณหมอคะ เป็นไมเกรนมานาน ต้องทานยาตลอด จะมีวิธีการรักษาอย่างไรคะ
ไมเกรนอาจจะเป็นโรคที่ทำให้ใครหลายคนรู้สึกถอดใจนะคะ บางคนก็มองว่าไมเกรนเนี่ยเป็นโรคประจำตัวต้องทานยาไปตลอด แต่ทราบไหมคะว่าสิ่งที่สำคัญกว่าต่อการเกิดอาการไมเกรนในแต่ละครั้งเนี่ยก็คือสิ่งที่เรียกว่าตัวกระตุ้นค่ะ โดยตัวกระตุ้นในแต่ละคนเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันไป แต่ที่พบได้บ่อยนะคะ ก็คือในเรื่องของอาหาร รวมไปถึงเครื่องดื่มบางชนิดค่ะ นอกจากนี้ยังพบว่าภาวะภูมิแพ้อาหารแฝงยังมีส่วนต่อการกระตุ้นให้เกิดโรคไมเกรนอีกด้วยค่ะ ใครที่สงสัยว่าอาการไมเกรนที่เป็นเนี่ยจะสัมพันธ์กับอาหารที่รับประทานเข้าไป อาจจะใช้วิธีจดบันทึกไปในลักษณะของไดอารี่ก็ได้ค่ะ ว่าทุกครั้งที่เรามีอาการเนี่ยก่อนหน้านั้นเรารับประทานอาหารอะไรเข้าไปบ้าง หรือว่าจะใช้วิธีการเจาะเลือดนะคะ เพื่อหาภาวะภูมิแพ้อาหารแฝง หมอพบว่าในคนไข้ที่หลีกเลี่ยงอาหารที่แพ้นะคะ อาการไมเกรนของเขาก็จะหายไปด้วยค่ะ คนที่พักผ่อนน้อยเกินไปหรือแม้แต่การนอนมากไปอะค่ะ ก็กระตุ้นให้เกิดอาการของไมเกรนตามมาได้ ต่อมาก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมค่ะ ในบางคนอาจจะมีตัวกระตุ้นเป็นกลิ่นของบุหรี่ หรือว่ากลิ่นน้ำหอม หรือการอยู่ในที่ที่มีเสียงดังมากๆ หรือว่าอยู่ในที่ที่มีความแออัดมากๆ ก็กระตุ้นให้เกิดอาการได้ค่ะ ใครที่รู้ตัวนะคะว่าทุกครั้งที่มีอาการเครียดหรือว่ากังวลแล้วมักจะเกิดอาการไมเกรนตามมา หมอแนะนำให้ลองหาวิธีคลายเครียดนะคะ อย่างการพูดคุยระบายปัญหาให้คนใกล้ตัวฟัง การสวดมนต์ การนั่งสมาธิ หรือแม้แต่การออกกำลังกายค่ะ สำหรับใครที่ยังไม่แน่ใจนะคะว่าการไมเกรนที่ตัวเองเป็นเนี่ยสัมพันธ์กับตัวกระตุ้นในข้อไหน ก็สามารถที่จะปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญได้ค่ะ เพราะการรักษาที่ต้นเหตุย่อมดีกว่าการแก้ที่ปลายเหตุอย่างแน่นอนค่ะ